วิธีการวางจิตวางใจในการบูชาสักการะในครั้งนี้นะครับนิมนต์ท่านอาจารย์ฮะ เหมาะสมที่สุด
กราบถวายความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงกล้าว ขอโอกาสพระเถระ เจริญพรท่าน ผู้ยินดีในการสั่งสมบุญทุกท่าน ตอนนี้เราก็ได้มา สักการะบูชายังสถานที่ ปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าจะพูดถึงตรงนี้ เรื่องราวเรื่องเล่าเยอะมาก นะ เพื่อที่ถ้าจะให้ได้ความรู้ความเข้าใจความรู้สึกความซาบซึ้ง อันนี้เราก็จะต้อง ศึกษากันมาพอสมควร นะการที่พวกเราจาริกมาแสวงบุญ จะไม่ใช้เวลาอยู่ทั้งวี่ทั้งวัน เพื่อเป็นการศึกษาโดยตรง อันนั้นถ้าจัดได้ก็เป็นการดี นะมาศึกษาพุทธประวัติในแดนพุทธภูมิกันเลยทีเดียว นะเรียกว่าถึงบรรยากาศ นะฟังแต่ละที่ศึกษาอยู่แต่ละที่ ที่พูดถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งก่อนเนี่ยก็จะถึงบรรยากาศถึงความรู้สึกได้ชัดเจน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราไปนั่งเรียนในห้อง ในอาคารสถาน นะที่พวกเราจัดขึ้นเพื่อศึกษาธรรมะ เพื่อกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมะจะไม่อาจที่จะ ทำความรู้ทำความเข้าใจ ให้เกิดขึ้นให้เข้าถึง ในคุณของพระพุทธเจ้าที่ได้เกิดขึ้นในสถานที่นั้นๆในเหตุการณ์นั้นๆเกี่ยวข้องกับบุคคลนั้นๆได้นะ มาถึงตรงนี้ก็ ก่อนอื่น จะขอให้ท่านพระอาจารย์ได้กล่าว บทที่ พระมหาบุรุษได้ตั้งความปรารถนา เช่นว่าพุทโธโพธยังผมจำได้ไม่หมดเนี่ยต้องรบกวนอาจารย์
ขอนอบน้อมแด่ พระรัตนตรัย ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่เพื่อนสาธมิกทุกรูป แล้วก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ก็ขอได้น้อมระลึกนึกถึง พระดำรัสหรือปณิธานของ มหาบุรุษที่มีไว้ที่เคยกล่าวไว้ในกาลก่อน พุทโธโพธยัง มุตโตโมจยัง ทันโตสมยัง สันโตสมยัง อัสสโธอัสสาสยัง ปรินิพุโตปรินิพพาปยัง สุทโธโสชยัง พุทโธโพธยัง เราข้ามแล้วจะยังให้สัตว์ข้ามด้วย เราพ้นแล้วจะยังให้สัตว์พ้นด้วย เราฝึกแล้วจะยังให้สัตว์ฝึกด้วย เราสงบแล้วจะยังให้สัตว์สงบด้วย เราหายใจได้คล่องแล้วจะให้สัตว์หายใจได้คล่องด้วย เราปรินิพพานแล้วจะยังให้สัตว์ปรินิพพานด้วย เราบริสุทธิ์แล้วจะยังให้สัตว์บริสุทธิ์ด้วย เราตรัสรู้แล้วจะยังให้สัตว์ตรัสรู้ด้วย นี่คือพระดำรัส หรือปณิธานของมหาบุรุษทั้งหลายในกาลก่อน อันการที่พระองค์จะมาเสด็จดับขันธปรินิพพานสถานที่แห่งนี้ พระองค์ก็ได้กระทำตามปณิธานที่พระองค์ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ในกาลก่อน ตลอดพระชนมายุของพระองค์ตั้งแต่ตรัสรู้ธรรมจนมาถึงสถานที่แห่งนี้ ว่าโดยอายุการพระศาสนาที่พระองค์ได้ประกาศพระสัทธรรมก็ 45 ปีหรือ 45 พรรษา บุคคลที่ได้รับประโยชน์จากคำสอนของพระองค์ สามารถถือเอาประโยชน์ในปัจจุบัน สามารถถือเอาประโยชน์ในสัมปรายภพ และบางคนบางท่านที่บารมีเต็มเปี่ยม ก็สามารถถือเอาประโยชน์อันสูงสุด กล่าวคือพระนิพพานได้ ฉะนั้นในวันนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้มีโอกาสมายังสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่พระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งเป็นอนุปาทิเสสนิพพานที่พระองค์ทรงสรรเสริญ หมายความว่ารูปนามขันธ์ห้าทั้งหมดทั้งสิ้นที่พระองค์ได้เคยสั่งสมอบรมบารมีมายาวนาน จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่พระองค์จะละสังขาร พระองค์ก็ได้ฝากพระธรรมคำสอนไว้ให้อยู่คู่โลก และเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่บุคคลผู้มีอัธยาศัย ได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติได้รับประโยชน์ตามสมควรแก่การปฏิบัติ ฉะนั้นในวันนี้ก็ถือว่าเราท่านทั้งหลายได้มายังสถานที่นี้ เพื่อให้ได้ระลึกนึกถึงมีสังเวคธรรมเกิดขึ้นในจิตในใจ แม้แต่มหาบุรุษผู้ไม่มีใครเสมอเหมือน พระองค์ก็ยังละจากโลกนี้ไป ทิ้งไว้แต่คุณงามความดี ที่เราได้สามารถระลึกนึกถึงคุณของพระองค์ได้ตามสมควรแก่ฐานะโอกาส แก่การศึกษาเล่าเรียนและก็ศรัทธาของเราที่มีต่อการตรัสรู้ของพระตถาคตเจ้า นั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้มีจิตน้อมใจนึกถึงคุณของพระองค์และบูชาสักการะพระองค์ด้วยเครื่องบูชาสักการะที่เราได้ตระเตรียมมาด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในคุณของพระองค์ต่อไป ต่อไปก็ขอให้ท่านอาจารย์ได้กล่าวนำจิตนำใจของเราสู่การบูชาสักการะพระองค์นะครับ
ขอโอกาสขอบคุณท่านพระอาจารย์ที่ได้ยก บทบาลีที่ชี้ถึงปณิธานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะ จนเป็นเหตุให้พระองค์เนี่ยได้อดทนนะ ด้วยความยากนะ ในการบำเพ็ญพุทธการกธรรมนะ บำเพ็ญจนกระทั่งถึงความสำเร็จบริบูรณ์ ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วสิ่งที่พระองค์ได้ตั้งไว้ก็ถึงที่สุดนะ ถ้าจะย้อนไปให้เห็นพระกรุณาก็คือว่า ถ้าจะเอาแค่พระองค์เองหลุดพ้นผู้เดียว ก็ไปแต่นานมากแล้ว แต่ที่ยังสู้ยากลำบาก ก็ด้วยปณิธานที่พระองค์ได้ตั้งไว้ ยังค้ำจุนอัธยาศัยของพระองค์อยู่นะ เพราะงั้น สิ่งที่พระองค์หมายมั่นจริงๆ ก็คือการปรินิพพาน การหลุดพ้นจากสังสารวัฏ แต่เพราะเหตุแห่งการอนุเคราะห์ผู้อื่นด้วย เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยนะ พระองค์ก็เลยต้องอยู่นานเลยนะ อยู่มานาน ในการสร้างพุทธบารมี ยาก บางทีเนี่ยไปเจอพวกคนที่เขายังไม่เห็นด้วย หรือคนที่เขาพยายามจะคิดต่างนะ มองสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยด้วยความไม่เข้าใจ อาจจะเกิดความโกรธถึงขั้นประทุษร้าย ทำร้ายเบียดเบียนพระองค์ บางทีก็ถึงขั้นล้างผลาญชีวิตกันเลยทีเดียว แต่พระองค์ก็ไม่ได้ไปเก็บประเด็นที่ถูกเบียดเบียน ถูกทำร้าย หรือว่าถูกจัดการกับชีวิตนั้นมาใส่ใจนะ ด้วยคำนึงถึงแต่บารมีนะ คำนึงถึงแต่จะช่วยเหลือนะ จึงยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยว่าเป็นผลมาจากความประมาทที่พระองค์เคยพลาดพลั้งทำไว้เอง เป็นเหตุให้ถูกกระทำ มีการเบียดเบียน ถูกทำร้ายและถูกฆ่านะ ที่สุดนี่นะ อันนี้ก็ความยากความยิ่งใหญ่ในการที่จะดำดิ่งจิตใจลงสู่พุทธบารมี ไม่คำนึงถึงอุปสรรค ไม่คำนึงถึงการถูกเบียดเบียน ถูกเห็นต่าง อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ทำได้ยากนะ ทีนี้มาถึงชาติสุดท้ายเมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พุทธปณิธานก็ทำมาตั้งแต่พระชนมายุได้ 35 เนาะ บรรลุเป็นพุทธเจ้า แล้วก็ทำพุทธกิจมาเรื่อย จนกระทั่ง 45 ปีผ่านไป มาถึงวันสุดท้ายนะ ของปีสุดท้ายที่วันเพ็ญเดือน 6 ตอนเช้าๆ เนี่ย พระองค์ก็ได้เสวยพระกยาหารที่บ้านของนายจุนทะนะ อยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 12 กิโล เดี๋ยวเวลาที่พวกเราเคลื่อนออกไปจากเมืองนี้เนี่ย เดี๋ยวให้เขาชี้ตำแหน่งให้ดู คงไม่ได้จอดลงไป มันต้องเดินผ่านตรอก ผ่านชุมชน นะ ผ่านชุมชนเล็กๆ เดินเข้าไปเป็นสถูปที่ระบุถึงตำแหน่งของบ้านนายจุนทะนะ ที่ถวายสูกรมัทวะนะ เป็นพระกยาหารมื้อสุดท้ายนะ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ หลังจากเสวยพระกยาหารมื้อนั้นเสร็จแล้วเนี่ย เดินทางจากที่นู่นมาตรงนี้เนี่ย 12 กิโลนะ สามขาวุธ 12 กิโล ปกติพระพุทธเจ้าเดินทางเนี่ย อัตภาพเข้มแข็งแข็งแรงมากนะ เดินทางได้ไกล แต่วันสุดท้ายนี่พระองค์เดินทาง 12 กิโล พัก 25 ครั้งนะ ทำไมต้องมาถึงตรงนี้ ที่มาถึงตรงนี้ก็เพราะว่าพุทธกิจจะบริบูรณ์ครบถ้วน ต้องมาถึงตรงนี้เท่านั้นนะ ก็คือหนึ่งก็คือสาวกผู้สุดท้ายนะ สาวกผู้สุดท้าย ถ้าพระองค์มาไม่ถึงตรงนี้ สาวกผู้สุดท้ายที่เป็นพุทธเวไนยก็จะไม่มีโอกาสได้ถึงธรรม ก็เลยต้องเสด็จมาถึงที่นี่นะ สถูปที่ระบุตำแหน่งการบรรลุธรรมของท่านสุภัททะ สุภัททวุฒบรรพชิตเนี่ย เขาชี้ให้ดูนะ
สุภัททปริพาชก
สุภัททปริพาชก อยู่ตรงกลมๆ นะ ท่านทั้งหลายหันไปดูนะ สถูปกลมๆ เล็กๆ นะ ตรงนั้นเนี่ย เคยมีคนที่เขารู้เขาชี้ให้ดูว่าหลังจากที่ท่านสุภัททะได้โอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าก็เปิดโอกาสให้เขาได้บวชเข้ามาในศาสนาแล้ว แล้วก็รู้แนวทางในการประพฤติปฏิบัตินะ ตัวท่านเองก็เลยคิดว่าเราจะทำกิจให้สำเร็จก่อนที่พระพุทธเจ้าจะดับขันธปรินิพพานไปนะ ก็เลยไปเพียรพยายามอยู่บริเวณนั้นแหละ จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน นี่ก็คือว่ากิจสุดท้ายอย่างที่หนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือนะ พระสูตรสูตรหนึ่งยังไม่มีนิทาน พระสูตรสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าจะต้องแสดงเนี่ยยังไม่มีนิทาน ถ้ามาถึงตรงนี้นะ ซึ่งตรงตำแหน่งที่นะ พระพุทธเจ้าปรินิพพานนั่นแหละนะ เวลาที่มาถึงตรงนี้เนี่ย ก็จะได้มีนิทาน คือท่านพระอานนท์กราบทูลพระพุทธเจ้าว่านะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยอย่าได้ปรินิพพานที่เมืองเล็กๆ เช่นนี้เลย เพราะว่าในโลกที่เลื่อมใสพระพุทธเจ้าเนี่ย เมืองใหญ่ๆ เช่นสาวัตถีมคธนะ พระองค์น่าจะไปเสด็จปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆ นั้นนะ การบูชาสักการะเนี่ยจะได้ยิ่งใหญ่อลังการ นะซึ่งพระพุทธเจ้าก็เลยได้อาศัยคำ ทูลนิมนต์ของท่านพระอานนท์นั่นแหละนะบอกว่าเธอจะได้ กล่าวจะได้เข้าใจว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองเล็กๆแล้วพระองค์ก็เลยได้ตรัสมหาสุทัศนสูตร นะที่ระบุว่า เมืองนี้เคยเป็น เมืองของพระเจ้ามหาสุทัศนะ นะจักรพรรดินี่นะ ซึ่งก็เป็นอดีตชาติของพระพุทธเจ้านั่นเองนะ ตำแหน่งตรงนี้ นะพระองค์ระบุใน มหาสุทัศนสูตรว่า นะตำแหน่งที่พระองค์จะปรินิพพานเนี่ยเป็นสถานที่ นะสมัยที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย นะสวรรคตตำแหน่งนี้เนี่ย ตำแหน่งเดียวกันกับพระแท่นปรินิพพานเนี่ยผ่านมาแล้ว6ครั้ง นะผ่านมาแล้ว6ครั้ง ครั้งสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่การสวรรคตหากแต่เป็นการปรินิพพาน นะก็มีการแสดง มหาปรินิพพาน มหาสุทัศนสูตร ซึ่งมีเนื้อหาก็น่าฟังน่ากล่าวสู่กันฟังอย่างยิ่งเลยทีเดียวอีกส่วนหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็ เป็นการทำกิจครั้งสุดท้าย อีกประเด็นหนึ่ง นะที่ควรจะระลึกนึกถึงก็คือ ท่านพระอานนท์ นะท่านพระอานนท์เนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าหยิบยกมากล่าวสู่กันฟังนะ ตั้งแต่ท่านตั้งความปรารถนามายังไงเพราะว่า ท่านพระอานนท์ตอนที่พระพุทธเจ้า กำลังอยู่ในท่ามกลางพระสงฆ์ในสถานที่นี้เนี่ย นะพระพุทธเจ้ารับสั่งถามหาว่าอานนท์ไปไหนไปไหนนะครับอาจารย์
พระอานนท์ร้องไห้
พระอานนท์ร้องไห้ พระอานนท์นี่เป็นพระโสดาบัน นะการเข้าใจธรรมะของท่านนี่เหนือกว่าพวกเราเยอะมาก ท่านร้องไห้ การร้องไห้เนี่ยเป็นการแสดงความอ่อนแอหรือเข้มแข็งหรือยังไงครับอาจารย์ว่าในมุมของพระอาจารย์
มีความรัก พระอานนท์มีความรักในพระองค์มาก แล้วก็การที่จะมีใครคนใดคนหนึ่ง มาฟังธรรม พระอานนท์เข้าใจว่าในวาระสุดท้ายเนี่ยไม่อยากให้ใครรบกวน ก็มีความห่วงใยในพระองค์ว่าเพราะว่าพระอานนท์ติดตามมาตลอด เห็นพระอาการของพระองค์ที่ ประชวรมาตามลำดับ เห็นความลำบากความยากลำบากของพระองค์มาถึงสถานที่แห่งนี้ ด้วยความรักในพระองค์ด้วยความรู้สึก อะไรในคราวที่พระองค์จะปรินิพพาน นะ พระอานนท์ก็เลยได้ร้องไห้ออกมา ตรงนี้ไม่ได้แสดงถึงความอ่อนแอแต่อย่างไร เพียงแต่ว่าบุคคลผู้เป็นพระอริยบุคคลที่รู้ซึ้งถึง คุณของพระองค์ โดยประจักษ์ด้วยตนเอง และกำลังจะพรากจากสิ่งนั้นไป นะอันนี้ก็เป็นความอาลัยอย่างหนึ่ง นี่ถ้าว่าโดยความอ่อนแอ ในฐานะที่ยังมีเหตุปัจจัยอยู่ ก็สามารถกล่าวได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า เวลาที่พูดถึงเกี่ยวกับการพลัดพรากจากกันระหว่างพระอริยบุคคล ก็จะมีการกล่าวถึงธรรมสังเวช ถ้าหากว่าพระอริยบุคคลในชั้นพระอนาคามีพระอรหันต์ท่านก็จะไม่มีความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ ถ้าหากว่าการที่ยังไม่สามารถระงับ ความรู้สึกใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจของการพลัดพราก เรียกว่าความอ่อนแอก็สามารถกล่าวได้ฮะอาจารย์ฮะ แต่เนื่องจากว่า พระอานนท์ท่านมีความห่วงใยในพระองค์ ไม่อยากจะให้ใครมารบกวนในวาระสุดท้ายของชีวิตของพระองค์นะพระอานนท์ท่านก็เลยเกิดความเศร้าโศกเสียใจในส่วนหนึ่ง ว่าต่อไปก็จะไม่ได้เห็นพระองค์แล้ว แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือ อยากจะให้พระองค์เนี่ย ได้รับความสบายในวาระสุดท้ายของชีวิตนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจากที่ได้ ศึกษาได้อ่านมา ฉะนั้นอย่างเราเนี่ย ถ้าว่าโดยคุณธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เทียบกับพระอริยบุคคลก็ไม่สามารถที่จะเทียบได้ แต่เวลาที่เรานึกถึง บางครั้งมันก็จะมีความรู้สึก แฝงมานะก็คือความเศร้าโศกเสียใจในการที่นึกถึงบุคคลผู้ล่วงลับไป แม้แต่พระองค์ที่ปรินิพพานไป แทนที่เราจะนึกถึงคุณของพระองค์ที่บำเพ็ญมาระยะเวลายาวนานถ้าใส่ใจไม่แยบคายเนี่ยความรู้สึกเศร้าเสียใจก็จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับอาจารย์
ครับ สรุปก็คือ การที่ท่านพระอานนท์ร้องไห้เนี่ยมองเห็นสองมุม มุมหนึ่งก็คือความเข้มแข็ง เข้มแข็งของอะไร เข้มแข็งของศรัทธา ที่ท่าน มีความ ภักดี ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนบุคคลในโลกที่เวลา พ่อแม่ล้มหายตายจากเขาร้องไห้ คนที่เขาร้องไห้เนี่ยเพราะเขาคิดถึงอุปการะ คิดถึงอุปการะของพ่อแม่ นะก็แสดงว่าเขาเนี่ยตระหนักในคุณ นะในคุณของท่าน เนี่ยจึงเป็นเหตุเมื่อท่าน พลัดพรากจากไปเนี่ย นะใส่ใจโดยไม่แยบคายขึ้นมาก็ทำให้เกิดการเศร้าโศกเสียใจร้องไห้ได้ นะก็ในยะเดียวกันนะ ท่านพระอานนท์เนี่ยเป็นผู้มีความเข้มแข็งด้วยศรัทธา นะแล้วก็ในมุมอ่อนแอก็คือว่า ในมุมที่ท่านใส่ใจโดยไม่แยบคายชั่วขณะหนึ่ง นะก็เลยต้องกล่าวได้ทั้งสองมุม นะแต่ว่า เราเลือกถือเอา ว่าถ้าเราได้รู้สึก นะเสียใจเพราะการจากไปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แสดงว่าเรามีศรัทธา แสดงว่าเรามีศรัทธาไม่น้อยเลยทีเดียว มาที่นี่ก็หลายครั้งนะ มาที่นี่ก็หลายครั้งแต่ครั้งนี้ นะนึกขึ้นมาเนาะ นึกขึ้นมาว่าอยากจะถวายพระห่มพระพุทธเจ้า นะ พระองค์ก็มา เสด็จบรรทมนะ ด้วยสำเร็จสีหไสยาสน์ การนอนครั้งสุดท้ายที่นี่นะ ถ้าใส่ใจถึงว่าพระองค์ยังอยู่ อยู่ในช่วงเวลาสุดท้ายนะ เราก็ได้มาดูแล ได้มาอุปัฏฐาก ได้มาถวายการทำพุทธอุปัฏฐาก ถวายผ้าห่มนะ ก็คงจะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่ง อีกความทรงจำหนึ่งที่ควรค่าแก่การเก็บไว้นะ ก็ต้องอนุโมทนากับทุกๆ ท่านนะ ที่เตรียมเครื่องสักการะบูชามา บางคนก็อาจจะมีหยูกมียามาเนาะ เอาไปวางทาพระบาทให้พระพุทธเจ้านะ ใส่ใจเหมือนกับดูแลพระองค์เป็นครั้งสุดท้ายนะ บางคนก็มีผ้าห่มมาก็ห่มให้พระองค์ ใส่ใจว่าห่มถวายพระพุทธเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายนะ บางคนก็อาจจะมีนะ เครื่องสักการะบูชาอื่นใดต่างๆ ก็สุดแท้แต่จะมนสิการวิธีได้ทั้งสิ้นเลยนะ เราสามารถที่จะน้อมจิตน้อมใจระลึกนึกถึงว่า เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ที่นะ เสด็จมาถึงตรงนี้ เป็นเรื่องในอดีตที่เราจะมนสิการถึงด้วยการระลึกถึงด้วยจิตของเราในปัจจุบันนี้แหละ แต่เราก็สามารถนึกเหตุการณ์ตอนนั้น แล้วก็ใส่ใจว่าถ้าหากนะ ถ้าหากเป็นการที่เราได้มาเข้าเฝ้าในวาระสุดท้ายนั้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เราจะถวายการอุปัฏฐากนะ เช่นใดได้บ้าง อันนี้ก็มนสิการวิธีของแต่ละท่านก็สามารถที่จะทำได้ อันนี้ก็ฝากๆ นะ ส่วนรายละเอียดอื่นใดนะ ด้วยเรามีเวลาค่อนข้างน้อยนะ เขาแจ้งเวลาไว้ค่อนข้างกดดันอยู่พอสมควรนะ ก็ค่อยติดตามฟังกันนะ อาจารย์มหาต่อท่านก็ยังติดค้างพวกเราอยู่ ว่าท่านจะเล่าเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับการปรินิพพานเนี่ย สู่ฟังในระหว่างการเดินทาง ก็น่าจะได้ฟังกันไปไม่น้อยนะ สำหรับตอนนี้ก็เพื่อให้เหมาะสมพอดีกับเวลาก็จะได้นะ เข้าสู่บรรยากาศการบูชานะ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.